ช่วงนี้ครูบาอาจารย์ท่านใดที่
ครับวันนี้หลวงปู
มาถึงแล้วก็ลงทะเบียนอยู่ข้างหลังนะครับลงทะเบียนรับเอกสารนะครับหลังจากนั้นเราจะเริ่ม
่ มาร่วมประชุมกับคณะ พระสงฆ์ เครือข่าย พระนักพัฒนา
นะครับ สวดมนต์ไหว้พระนะครับแล้วก็
และพระกีฬานุปถาก
จะมีการวันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ
นะ
มีชุดการแสดงมาแสดงต้อนรับครูบาอาจารย์ด้วยครับ
โอ้ ที่ ไม่รู้เลยว่ามีอะไร
มีครับมีวันนี้
ตุ๊ลุงอุบไว้ไม่ห้ามบอก
ครับตอนนี้ก็คณะพระสงฆ์
มีการแสดงสองชุดครับวันนี้มีการแสดงสองชุดเพื่อถวายการต้อนรับ
กำลังลงทะเบียนกันครับ กำลังลงทะเบียน
ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่มาร่วมแล้วก็
เพื่อร่วมประชุมกันในครั้งนี้
เป็นธรรมเนียมครับเป็นธรรมเนียม โอ้ตอนกลับเป็นไงบ้างขึ้นเครื่องแล้วก็รถยนต์ขึ้นเครื่องกลับ
ครับวันนี้ก็มีน้องๆเด็กๆมาร่วม ฟ้อนต้อนรับค้ณะพระ
โอ ครับ
ผมก็เคยลองขับเลยครับออกเช้าเลยก็ไปเรียนรู้เนี่ยวันนึงรู้สึกหาความรู้
ที่มาร่วมประชุมกันในวันนี้ด้วยครับ
ครับอาจารย์
มาที่นี่เหมือนกันครับในวัดซึ่ง
หลวง พ่อเอานี่ออกก่อน มันไม่
ครับหลังจากลงทะเบียนแล้วก็จะเข้า
2 วันนี้ก็จะเป็นภาพที่กระจายไปทั่วโลกนะครับพี่ครับ
ร่วมประชุม
นะครับทั่วโลกในที่นี้คือเพจของวัดหนองบัวขอก็
พร้อมกันในวันนี้ครับ
อ๋อวันนี้ครับ
กำลัง ไลฟ์สดอยู่นะครับ
ครับก็
ครูบาอาจารย์ลองเข้าไปดูแล้วกดไลค์กดแชร์ ให้โยมที่บ้านทางบ้านได้ชมนะครับ อาจารย์ทาง ปาจีนครับ
หลายท่านอาจจะเคยเห็นผลงานผ่านสื่อผ่านทีวีโทรทัศน์โอ้หลายท่านมาในงานนี้แหละครับแล้วก็ท่านก็จะร่วมแลกเปลี่ยนแล้วก็ขยับงานภาพร่วมกันทั้งประเทศด้วยนะครับ
นี้ในวง
ท่านอาจารย์ท่านพระครูกิติปริตนิเวศนั้นได้ เป็นอีกหนึ่งส่วนที่เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนงานของคณะสงฆ์จังหวัดลำพูนตลอดจนถึงงานด้านนี้โดยตรงนะครับมาอยู่ในเวทีของเราด้วยนะครับหลังจากที่ท่านเพลงแรกนะครับหลังจากที่เราฟ้อนบทเพลงแรกเสร็จสิ้นเราจะเข้าสู่พิธีในการ
ยกเจ้าคณะจังหวัดลำพูน ท่านตอนแรกท่านก็ลงนักมาเรียบร้อยแล้วว่า
ขอถวายการต้อนรับด้วยการแสดงชุด คนดีสี ลำพูนนี่นะครับขอทุกท่านได้ ญาติโยมปรบมือนะครับเนาะต้อนรับฮือละออนนะครับจากนักเรียนโรงเรียนอรพินพิทยาลำพูนครับถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์ด้วยชุดนี้เป็นชุดแรกครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานนะครับโอกาสนี้ขออาราธนาท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิเชียรคุณธรรมโมนะครับท่านด็อกเตอร์ได้กล่าวต้อนรับเครือข่ายพระสงฆ์และพัฒนาทั้ง4ภาคขอกราบอาราธนาครับอาจารย์ครับ
คณะผู้ปกครองภาค7ที่จะมีการประชุมพรุ่งนี้ครับไม่สะดวกที่จะมาร่วมแต่เราก็มีหนังสือไปแจ้งบอกทั้งหมดและเป็นการประชาสัมพันธ์งานโครงการ กองทุนพระสงฆ์อาพาธนะครับ ภาคเหนือ ล้านนาของเราโดยเฉพาะ8จังหวัดนะครับก็มีการก่อตั้ง ขยับขับเคลื่อนงานพระเครือข่ายพระสงฆ์นะครับตั้งแต่ปี 2540 เป็นรูปเป็นร่างก็ปี 2541 ซึ่งก็มีตอนนั้นก็มีพระมหาบุญช่วยศิรินทโรเป็นหลักเนาะ นะครับสวมหมวกให้ภูเขาสวมรองเท้าให้กินดอย คณะทำงานของรัฐบาลนะครับระดับกรมกองกระทรวงต้องมาศึกษาเรียนรู้ดูงานจากท่าน งานอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องที่การเสริมสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านโดยเฉพาะเรื่องเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจร อย่างทุกวันนี้ทุกสัปดาห์ครับท่านต้องส่งผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านเข้าไป ในศูนย์การค้าในแหล่งจำหน่ายต่างๆเนี่ย หลายสิบตันนะครับเนาะ นะครับ ถ้าเรายังคิดบูรณาการกันอยู่กับทุกภาคอย่างอาจารย์สมคิดจริงๆพระครู สุจินต์นาถกิจเนาะเดี๋ยวนี้ท่านก็เป็นเจ้าคณะอำเภอ น้ำป่าอากาศนะครับ ทำงานส่วนมากจะเป็นแนวบู ส่วนหนึ่งเนาะแนวบุญส่วนหนึ่งแล้วก็เก่งในเรื่องของการใช้ บทเพลงในการต่อสู้ในการนำเสนอเรื่องราวดีๆต่อสังคมเนี่ยอย่างท่านว่ามหานิเวศท่านพระครูกิตติปริยัตินิเวศเลขาของหลวงพ่อจังหวัดเมื่อก่อนท่านก็ทำงานด้วยกันนะครับ ทำงานด้วยกัน สุดท้ายมาก็คือบทบาทภาระหน้าที่ท่านถ้ายืมแล้ว4-5 ภาคท่านก็ระดมทุนมาคืนท่านนะ แต่พอระดมทุนขึ้นมาให้จริงๆนะครับท่านกลับบริจาคเงินส่วนนั้นให้เป็นกองทุนสวัสดิการสังฆะเพื่อสังคมที่พวกเราเป็นสมาชิกกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญเนาะในการก่อตั้งเครือข่ายครับในนามของ เครือข่ายพระนักพัฒนาชุมชนภาคเหนือ นะครับในนามนี้ในฐานะที่ผมอาจจะเป็นประธานเนาะเป็นประธานของเครือข่ายก็ขอ กราบนะครับขอบคุณทุกรูปทุกองค์ที่ได้สละเวลามาร่วมนะรู้นะครับว่ามีภารกิจกันมาก อีกส่วนหนึ่งก็ขอยินดีนะครับขอต้อนรับ ทุกท่านนะครับทุกรูปทุกองค์ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เนาะหลังจากนี้ไปเราก็มีการศึกษาเรียนรู้ดูงานแลกเปลี่ยนแล้วไปดูสถานที่สำคัญต่างๆไปทางก็จะอยู่ที่พืชสวนโลกครับ
ฉายไฟเรียกได้เลยนะครับว่าอาจารย์รูปไหนจะเพิ่ม เป็นทุนการศึกษาให้น้องๆโอ้ครับ นี่ครับเยาว
ครับ สาธุ
สาธุครับ
หนูขอบคุณ
โอเคครับโอ้เป็น
โอกาสทางการศึกษาได้เยอะเลยนะครับ
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง
ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
สังคมของเรานั้นมารวมตัวนะ หลักๆ เลยก็เรื่องของการทอดผ้าป่ากองบุญสุขภาวะสังฆะเพื่อสังคมในระดับประเทศ ซึ่งเป็นคิวของภาคเหนือ เราก็จะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปในแต่ละภาค ปีละหนึ่งภาคหนึ่งภาค เพื่อสมทบทุนในการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ซึ่งกันและกันเองในเครือข่ายพระสงฆ์นักพัฒนานะ ซึ่งเราเจอปัญหาเรื่องของสุขภาพไม่ดี พอทำงานนานๆ เจ็บป่วยบ้างอะไรบ้างเนาะ แล้วก็เครือข่ายเราก็มาขับเคลื่อนในเรื่องของการพัฒนาชุมชนสังคมในเรื่องของสุขภาวะ รวมทั้งโครงการบวชสร้างสุข ทำอย่างไรจัดงานบวชให้มีการประหยัดและก็ได้ประโยชน์สูงสุดตามหลักพระธรรมวินัย รวมทั้งในเรื่องของการพระสงฆ์เองนะ ดูแลชุมชน ดูแลสังคมให้มีสุขภาพดี และประเด็นอีกอันหนึ่งซึ่งเราลืมเลือนกันไปก็คือ ทำอย่างไรพระสงฆ์เราจะดูแลสุขภาพกันเองให้ดี ซึ่งวันนี้เราจะมีเวทีแลกเปลี่ยนกันนะ ทั้งพระคิลานุปัฏฐาก ซึ่งมีสถานที่ดูแลพระสงฆ์อาพาธนะ ตามวัดบ้าง ตามโรงพยาบาลบ้าง หรือมีกองทุนต่างๆ เนี่ยเกิดขึ้น ซึ่งเรามีเจตนาเพื่อดูแลสุขภาพพระสงฆ์ในหลากหลายรูปแบบ ในโรงพยาบาล ทุกโรงพยาบาล โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยจะมีกองทุนมูลนิธิดูแลพระสงฆ์ยามเจ็บป่วยนะ ในระดับประเทศเรามีโรงพยาบาลสงฆ์ในการดูแลพระสงฆ์ภาพรวมทั้งประเทศ
ครับ ขออนุโมทนาขอบคุณคณะศรัทธาสาธุชน
อุปกรณ์เยอะ
ทุกคนทุกท่าน ที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันในครั้งนี้ ขอจงมีความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ
นะครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขออนุโมทนาสาธุ